เชื่อว่าหลายคนกำลังเผชิญกับเหตุการณ์นี้อยู่ค่ะ นั่นก็คือตั้งเป้าหมายไว้แต่ทำได้ไม่นาน ซึ่งจะเห็นได้ชัดอย่างตอนช่วงปีใหม่ พอเข้าเดือนที่สองหรือสามก็จะล้มเลิกความตั้งใจไปอย่างง่ายดาย โดยให้เหตุผลว่าอาจจะงานเยอะไม่มีเวลามีหลายอย่างที่ต้องทำ สำหรับหนังสือที่เก่งนำมาสรุปในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินการตามเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ โดยใช้เทคนิคที่เรียบง่าย โดยมีเพียงแค่กฎ สาม ข้อ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book หนังสือประจำสัปดาห์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่ง Productive Girl ค่ะ วันนี้เก่งหยิบเอาหนังสือที่ช่วยสร้างนิสัยสู่ความสำเร็จ แล้วก็เป็นหนังสือเล่มเล็กๆ น่ารักมากๆนะคะ เขาได้นำเสนอเพียงกฎแค่ สาม ข้อเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งคือหนังสือเล่มนี้น่าสนใจตรงที่ ผู้เขียนเขาอธิบายหรือว่าเล่าเรื่องออกมาในรูปแบบของการใส่ตัวละครเข้าไป ทำให้หนังสือเล่มนี้ค่ะ อ่านได้ง่ายมากๆ เวลาที่เก่งอ่านเนี่ยเก่งก็จินตนาการว่า มีตัวละครสองคนกำลังคุยกัน คนหนึ่งก็สอนอีกคนหนึ่ง ส่วนอีกคนเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงก็อธิบายไว้ในหนังสือ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่การสรุปเนื้อหานะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับผู้เขียนกันก่อน ก็คือคุณโทดะไดสุเกะ เขาเกิดที่เมืองโอบานาซาวะ จังหวัดยามากาตะ พอเขาจบการศึกษาแล้วนะคะ เขาก็เข้าสู่วงการทำงานทันที โดยเริ่มต้นทำงานกับบริษัทเดนสุไอโซบาค่ะ ที่ปัจจุบันนี้ก็คือเดนสุดิจิทัล เขาทำในตำแหน่ง Data Analysis ค่ะ ตัวคุณโทดะเนี่ยเขาก็สนใจในเรื่องของจิตวิทยาการวิเคราะห์พฤติกรรม แล้วก็วิธีการกระตุ้นการกระทำเชิงบวกในมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนานิสัย โดยหลังจากที่เขาทำงานกับเดนสุ ดิจิทัลนะคะ ก็ได้ออกมาก่อตั้งบริษัทของตัวเอง ชื่อว่าบอนดาวี เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คนเนี่ยสามารถสร้างนิสัยที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง โดยจุดเด่นของบริษัทเขานะคะ ก็คือทุกแอปพลิเคชันเนี่ยจะไม่มีโฆษณาและก็สามารถใช้ได้ฟรี โดยรายได้หลักทั้งหมดเนี่ยมาจากการบริจาคของผู้ใช้งาน ที่คุณโทดะเขาทำแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าไม่ยิงแอดแล้วก็ให้ใช้ฟรีเนี่ย ก็เพื่อที่จะไม่ให้มีแรงจูงใจภายนอกเข้ามาขัดขวางในการสร้างนิสัยที่ดีของผู้ใช้งาน จะว่าไปแล้วพอฟังอุดมคติของเขาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เก่งก็ได้ไปค้นหาแล้วว่าแอปของเขามันเป็นยังไง หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลอง search บริษัทบอนาวีได้เลย ตอนนี้เก่งก็เพิ่งเริ่มโหลดแอปของเขามา ก็คือแอป Habit ค่ะ ซึ่งมีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากๆ โดยการใส่ เอ่อ กิจกรรมที่เราจะทำลงไป แล้วในแอปของเขาเนี่ยก็จะมีทิปในการลงมือทำค่ะ อย่างเช่น เอ่อ ในช่วงเวลาที่ให้ทำเนี่ยอาจจะกำหนดไม่ต้องมากก็ได้ อย่างน้อย ห้า นาที แล้วแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะให้เรากดอนุญาตการแจ้งเตือนเพื่อเห็นว่าเฮ้ยอีกวันหนึ่งคุณก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะ โดยในวงกลมของเขาเนี่ยก็จะมีให้ทำทั้งหมด สามสิบ วัน ตอนนี้เก่งก็เพิ่งเริ่มใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวจะเอามารีวิวไว้ในเพจใน Blockdit นะคะ มาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาหรือว่าบทเรียนทั้งสามข้อกันดีกว่าค่ะ ซึ่งบทเรียนทั้งสามข้อนั้นเนี่ยประกอบด้วยข้อที่หนึ่ง จงลดเป้าหมายให้ต่ำที่สุด ข้อที่สอง จงหาช่วงเวลาที่เหมาะกับตัวเอง ข้อที่สาม จงอย่าสร้างข้อยกเว้น เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันนะคะ จงลดเป้าหมายให้ต่ำที่สุด ข้อแรกที่เราต้องพิจารณาก็คือ ให้กำหนดเวลาในการลงมือทำเพียงแค่ ห้า นาที อย่างเช่น ออกกำลังกาย ห้า นาที อ่านหนังสือ ห้า นาที มันอาจจะฟังดูน้อยใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่ามันจะทำให้เราลงมือทำได้อย่างสม่ำเสมอ และถ้าหากเราอยากจะทำต่อจากนั้นก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะทำไปเรื่อยๆ อาจจะเกินไปครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง อย่างนี้ก็เป็นไปได้ ประเด็นที่สองก็คือ อย่าติดภาพจำในวัยเด็ก อย่างเช่น เมื่อก่อนเราสามารถอ่านหนังสือสอบ หรือว่าทำคะแนนได้ดี ออกกำลังกาย สุขภาพดี ที่เป็นเช่นเนี้ย ก็เพราะว่าเราอยู่ในโรงเรียน มันถูกควบคุมโดยกฎระเบียบแล้วก็คุณครู แต่เมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเองให้ได้ ประเด็นที่สามค่ะ ควรมีเป้าหมาย เพราะมันส่งผลถึงอัตราการสร้างนิสัยได้ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนี่ย อัตราการสร้างนิสัยของเราก็จะต่ำมากๆ ข้อนี้เก่งเขียนเอาไว้เพราะว่าเห็นด้วยค่ะ ในตอนที่ในอดีตเนี่ยเก่งก็เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายเหมือนกัน ชีวิตมันก็อยู่ไปวันๆ แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่เลย ประเด็นที่สี่ค่ะ ทุกอย่างควรเริ่มต้นจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย นิสัย แรงบันดาลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ควรถูกตัดสินจากใคร มิเช่นนั้นมันจะล้มเหลวได้ง่ายมากๆค่ะ ประเด็นที่ห้าค่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้กำหนดรายละเอียดอย่างเฉพาะเจาะจง เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่ใส่ใจรายละเอียดมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะตั้งเป้าหมายเกินตัว สุดท้ายแล้วก็อาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นๆ ประเด็นที่หกสำหรับกฎข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ บางครั้งที่เราทำไม่สำเร็จเพราะไม่ได้มีการทบทวนตัวเอง อย่างในหนังสือค่ะ เขาได้เปรียบเทียบระหว่างคนที่สร้างนิสัยไม่สำเร็จซ้ำๆกับคนที่อกหัก ตอนที่โดนแฟนบอกเลิกเนี่ย เราก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันทำอะไรผิด แล้วเราก็จะแก้เพื่อไม่ให้เกิดกับแฟนคนใหม่ถูกต้องไหมคะ แต่ตอนที่เราหยุดทำนิสัยดีๆเนี่ย เรากลับไม่ทบทวนตัวเองเลย ต่อมาเรามาดูกฎข้อที่สองนะคะ ที่ชื่อว่าจงหาช่วงเวลาที่เหมาะกับตัวเอง เรามาดูประเด็นที่หนึ่งกันดีกว่า ก็คือทุกคนมีเวลาของตัวเองค่ะ อย่างเช่นเวลาชีวภาพตามลักษณะสี่แบบนะคะ ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันก็คือหมี สิงโต หมาป่า โลมา ซึ่งจริงๆ เอ่อ เวลาชีวภาพสี่แบบเนี่ย หนังสือเขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะคะ แต่ที่เก่งจะสื่อก็คือเราควรรู้ว่าตัวเองมีประสิทธิภาพในเวลาไหน ประเด็นที่สองค่ะ มนุษย์มีโหมดขี้เกียจอยู่ในตัวเอง และมันจะต้องมีวันที่เราหมดแรงจนไม่อยากทำอะไรเลย และถ้าวันนั้นมาถึงก็ไม่ต้องโทษตัวเองหรือว่ารู้สึกผิดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เนื่องจากเรามีเวลาและพลังงานที่จำกัด ประเด็นที่สามค่ะ การกำหนดเวลาเฉพาะในแบบรูปธรรม ตัวอย่างเช่นให้กำหนดไปเลยว่าหลังตื่นนอนทันที ก่อนหรือหลังมื้อเช้าและมื้อเย็น ก่อนนอนหรือว่าหลังกลับบ้านก็ได้ ประเด็นที่สี่ค่ะ ให้เราสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะแก่การลงมือทำ อย่างเช่นการแปะโพสต์อิทตามสถานที่ต่างๆ การตั้งเวลาเตือนในช่วงที่คิดว่าตัวเราจะทำได้ การวางสิ่งของในสถานที่ที่เราคิดว่าจะเกิดการลงมือทำ มาต่อกฎข้อสุดท้ายนะคะ กฎข้อที่สามก็คือ จงอย่าสร้างข้อยกเว้น มาเริ่มกันที่ประเด็นที่หนึ่ง เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลย ในหนังสือเนี่ยเขาก็ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของคู่รักค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวของสองคู่รักที่มีจุดร่วมกันก็คือ ฝ่ายชายจำเป็นที่ต้องทำงานในวันที่มีนัดไปดูดอกไม้ไฟกับผู้หญิง แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือคู่ที่หนึ่งเนี่ย ผู้ชายบอกกับผู้หญิงว่าจะไปด้วยกันปีหน้า แต่ฝ่ายชายอีกคู่หนึ่งเขาเลือกที่จะหาวันหยุดพร้อมกับถือไฟเย็นไปหาฝ่ายหญิง แล้วสัญญาว่าปีหน้าจะไปด้วยกันให้ได้ เรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่า ไม่ว่าใครก็จะต้องเจอช่วงเวลาที่ยุ่งจนทำไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยในช่วงเวลานั้น ก็ย่อมมีโอกาสล้มเหลวได้สูงมาก ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ทำอย่างอื่นทดแทน เพราะจะช่วยให้เราทำได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เก่งลืมบอกไปว่าคู่รักคู่แรกเนี่ยที่ฝ่ายชายไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายคู่นั้นเขาเลิกกันนะคะ แต่อีกคู่เขาก็ยังรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันจนแต่งงาน มาสู่ประเด็นที่สองค่ะ ถ้าไม่ทำก็ต้องเริ่มใช้กฎรีเซ็ตจำนวนวัน มันหมายความว่าถ้าหากเราเลิกทำกิจกรรมนั้นๆเพียงแค่วันเดียว เราก็ต้องเริ่มนับเป็นวันที่หนึ่งใหม่หมด ไม่ว่าเราจะทำไปแล้ว ยี่สิบเก้า วัน หรือมากกว่านั้นก็ตาม กฎนี้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว มันก็จะให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ทำมันก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะ มันเหนื่อยนะเว้ยกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย มาต่อประเด็นสุดท้ายค่ะ ก็คือทำน้อยได้แต่อย่าหยุดทำ ก็อย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องมีวันที่เราเหนื่อยมากๆจนไม่อยากทำอะไรเลย สิ่งที่ควรทำก็คือทำงานนั้นแบบน้อยๆ อย่างเช่นเคยตั้งเป้าหมายว่าอ่านหนังสือ ห้า นาทีต่อวัน ก็วันนี้อาจจะเป็น หนึ่ง นาทีหรือ สอง นาทีก็ได้ นี่ก็ถือว่าเป็นการลงมือทำแล้วในวันวันนั้น ส่วนเหตุผลที่เราต้องทำเช่นนี้ค่ะ ก็เพราะว่าป้องกันการรีเซ็ตจำนวนวันตามข้อที่สองที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกฎทั้งสามข้อที่อยู่ในหนังสือ สำหรับหนังสือเล่มนี้เองเนี่ย เก่งคิดว่ามันสอนให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ๆเสมอ แต่ให้เราเริ่มจากการทำเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริง และเวลาเราทำซ้ำทุกๆวันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนนิสัย สร้างวินัย แล้วก็ทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริงได้ในที่สุด สำหรับใครที่เป็นสายพัฒนาตนเองและอยากอ่านเกี่ยวกับการสร้างนิสัยแบบง่ายๆนะคะ ก็ไปหามาอ่านกันได้ และก่อนจากกันอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจของเรา หรือมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถพิมพ์มาได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดหนังสือดีๆประจำสัปดาห์ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ